กับทางด้านของอวตารพีเคแสนชัยนะครับ พูดถึงเกมการชกในไฟต์นี้นิดนึงเจอกับคมอาวุธคู่ปรับเก่ากดดันไหมครับ
ก็กดดันอย่างสูงครับเพราะว่ามันเป็นไฟต์ที่สามแล้วเพราะเราแพ้มาสองไฟต์แล้ว แต่ไฟต์นี้ผมกะว่าตั้งใจซ้อมมาแรกเลยครับกะว่าจะเอาตั้งแต่ยกแรกเลย
อือหือ
ก็เป็นอย่างที่ตั้งครับ ผมตั้งใจมากๆ ถ้าแพ้ไฟต์นี้ก็คงอาจจะไม่ได้มาอีกก็ได้
อืม
ไฟต์นี้เป็นความกดดันแล้วก็ตั้งใจสูงแรกยกแรกก็ต้องแลกครับ
นะฮะยกแรกนี่ตามแผนเลยใส่เลย
ตามแผนเลยครับ
ไม่ต้องคิดมาก
ครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องยืนคุยเลย
นะฮะแล้วก็จากหนก่อนนี่เก็บความแค้นเอาไว้เยอะหรือเปล่า
เก็บความแค้นแล้วก็แก้ไว้ครับว่าน้องแพ้อาวุธอะไรผมก็แก้ แต่ก็รู้ว่าน้องไปเทรนหมัดก็มีแก้มีดึงหลบได้อยู่แล้วครับ
อือหือ ผ่านยกแรกไปตอนนั้นคิดยังไงบ้าง
ก็ยกแรกผมว่ามั่นใจแล้วก็ยกสองผมก็เลยว่าแลกแลกยกหนึ่งไปเลยแลกให้หมดไปเลย ถ้าถ้าหมดบนเวทีดีกว่าต้องมาโดนด่ามา
นะฮะหมดไปสองยก หมดแรงหรือยังตอนนั้น
ยกสามปลายๆก็ชักจะเหมือนเดิม แต่ผมก็ฮึดฮึดครับ เพราะยังไงก็ลูกพี่บอกว่าไม่ให้ถอย ผมก็ตั้งใจมาไม่ถอยแล้วก็คือแลกไปเลยหมดคือหมดอยู่แล้วครับ
โดนอาวุธของโคมวุธไปเยอะเหมือนกันสำหรับอวตารหนักไหมฮะ
น้องคมอาวุธเอาอาวุธเขาหนักนะครับ แต่ผมก็พยายามแก้ลูกบล็อกลูกกันไว้ก็โดนอยู่พอสมควร
ก็โดนเยอะเยอะเหมือนกัน โดนทรงโดนศอกโดนหมัดอะไรพวกเนี้ย
ใช่ก็มีไปบ้างเมาเมานิดหน่อยครับ
อ่าน่าแปลกใจว่าแลกหมัดแลกศอกกันตั้งสองยกแล้วไม่มีแตกเลย
ครับ ก็ต่างคนต่างฟันครับ ก็มันไม่โดนจุดครับ ก็เลยคุยกันแล้วว่า น้องออกมาแลกกันเลยนะ ไฟต์นี้คือไม่ต้องยืนคุยกันแล้วเพราะผมบอกกันแล้ว แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ คือแพ้ชนะไม่เกี่ยวเราเอาให้หมดกันบนเวทีครับ
อืม
ให้แฟนมวยชื่นชมดีกว่า
อ๋ออันนี้บอกเขาเลยอ่ะ
ครับ ผมบอก
ในระหว่างชกหรือไงหรือก่อนชก
บอกแล้ว ระหว่างระหว่างระหว่างชกก็บอกครับ เพราะว่าตอนกรรมการเรียกไปผมบอกน้องแลกกันเลยเอาให้หมดเลยครับ
อ๋อ อ่า แพ้ชนะก็ไม่ไม่ว่ากัน
แพ้ชนะไม่ว่ากัน
แล้วดีใจมาได้โบนัสเนี่ย
ก็ดีใจครับ ก็ทำได้แล้วครับดีใจ
คิดคิดคิดว่าคาดคิดว่าว่าจะได้โบนัสเนี่ย
ผมก็ไม่คาดคิดเท่าไหร่ครับ
ตอนครบยกอ่ะตอนครบยก
ตอนครบยกอะผมก็เห็นว่าก็สนุกอะก็มีหวังลึกๆเล็กๆนิดนึงก็เผื่อได้ครับ
อ๋อระหว่างอืมโอเคดีใจ
นะฮะ
ตอนนี้นี่เพิ่งจะได้โบนัสครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
โห
โอเค จะเอาตังค์ไปทำอะไร
ตั้งเหรอครับ ก็เอาเก็บไว้แล้วก็ไว้ใช้จ่ายนิดหน่อยครับ ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ชีวิตครับ
อือหือ
อ่าแล้วตอนตอนท้ายนี้จะฝากอะไรถึงแฟน
หมด
ฝากแฟนมวยเพจทุกเพจแล้วก็ FC แฟนมวย ONE Championship ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าครั้งนี้ อย่างที่แฟนมวยเรียกร้องมากันครับ แล้วก็ทักมาหา ผมก็ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ว่าผมมาแลกจริง ๆ ไฟต์นี้ ผมไม่ให้ใครดูถูกง่ายๆครับ ผมมาสู้ครับวันนี้
ๆโอเค
นะครับเท้าเท้า
ขอบใจมาก